ไปสกาดกันตามมาเร็ว โอ้สวยเนาะ
สวยว่ะ
อันนี้น่าจะเป็นทางที่ลงไปสวนของชาวบ้านปะ
ใช่น่าจะนะเพราะมันเป็นทางรถผ่าน
ทุกคนถ้าถ้ามาสกาดแล้วแบบพยายามมองข้างๆทางไว้อะมันจะมีแบบที่ที่ให้เราเข้าไปถ่ายรูปวิวไปดูวิวแบบธรรมชาติดูวิวภูเขาอ่ะ สวยๆเยอะมากเราต้องคอยมองข้างทางไว้แล้วก็จะเห็น ธรรมชาติ บอยบอยเขาบอกว่าเคยดูหนังปะเขาบอกว่าถ้าเราคิดถึงใครแล้วเราตะโกนดังๆอ่ะเขาจะคิดถึงเราเหมือนกันเว้ย
เออ ใช่เหรอ
ใช่
จะลองตะโกนใช่ไหม คิดถึงใครวะ ลองดูดิ
คิดถึงแม่ขึ้นมา น้ำตามันก็ไหล
ไอ้บ้า
แม่ได้ยินปะ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือหมู่บ้านสกาดนะครับที่เราจะไปกันก็คืออยู่กลางป่ากลางภูเขาเลยอยากบอกว่าบรรยากาศดีมากดูธรรมชาติดิธรรมชาติที่เออก็โดนตัดต้นไม้ไปบ้างแหละแต่ก็ยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในหมู่บ้านนั้นกันไปดูว่าจะมีอะไรบ้าง ไปกันเลย ทุกคนเวลามาเที่ยว ดูดิ ขยะ คือแบบมันทำลายธรรมชาติมันทำลายบรรยากาศสวยๆแบบนี้มากเลยดูดิแบบจากที่เราจะเห็นวิวสวยๆแบบนี้ใช่ปะแล้วพอเราก้มมาเราก็ต้องไม่เห็นอะไรแบบเนี้ยมันคือแบบ บาได้เลย ช่วยกันรักษาความสะอาดช่วยกันรักษาธรรมชาติดีกว่าเนาะ อันนี้ก็คือต้นเมี่ยงนะครับทุกคนที่สกาดเนี่ยเขาจะนิยมปลูกต้นเมี่ยงกันเยอะมากๆเพราะว่าต้นเมี่ยงเนี่ยมันมันมันปลูก ในที่ที่อากาศเย็นปะ ไม่แน่ใจเรื่องข้อมูลเพราะว่าเราไม่ได้ศึกษามา แต่ว่า จากที่ขับรถขึ้นมาก็คือจะเห็นต้นเมี่ยงเนี่ยเยอะมากๆจากแล้วก็ต้นเมี่ยงเนี่ยมันเอาไปแปรรูปได้หลายอย่างครับผมไม่ว่าจะเป็น ชาใบเมี่ยงอ่าทำเมี่ยงเอาไว้เคี้ยวก็ได้เราเคยกินอยู่แล้วก็
เราเคยกินยำใบเมี่ยง
ใช่ยำใบเมี่ยงอร่อยมาก ไม่ใช่ยำใบชาเหรอวะ
ใบเมี่ยงที่แม่ฮ่องสอนเคยกินอยู่
โอเคยำใบเมี่ยงหนึ่งยำใบยำใบเมี่ยงอร่อย <laughs> เออแล้วก็ที่รู้มาเนี่ยเขา <laughs> บอยที่รู้ <laughs> จืด อันนี้มันเป็นข้อมูลใหม่มากทุกคนคือแบบว่าเราเพิ่งรู้มามันใบเมี่ยงเนี่ยคนสกาดอ่ะเขาเอามาแปรรูป <laughs> เป็น <laughs> เป็นรถจักรยานยนต์เว้ยเป็นรถมอเตอร์ไซค์เว้ยอ้าวไม่ใช่เดียวกันหรอ
<laughs> อะไรวะ
นั่นแหละก็คือต้นเมี่ยง เยอะมากแล้วก็ สับปะรดแล้วก็กล้วยด้วยขอบคุณครับ ก๋วยเตี๋ยว คุณหลิ่ง ร้านอยู่ตรงนี้เราขับรถขึ้นเนินมาเรื่อยๆก็จะเจอกับร้านก๋วยเตี๋ยวที่วิวสวยมากๆทุกคนแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยแวะมากินนะครับสำหรับใครที่ได้ขึ้นมาเที่ยวสกาดนี่ร้านเป็นแบบนี้
อ่าดูพนักงานร้านนี้นะครับ โอ้โห ขยันทำมาหากิน ขยันทำงาน ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ
ย้ายที่ไง ตรงนั้นมัน
<laughs> อ่า พนักงานเก็บกวาดเสร็จแล้วนะครับผม อ่า เช็ดทำความสะอาดช่วงโควิดมีแอลกอฮอล์ไหมครับ อ่า มีแอลกอฮอล์มาด้วย <laughs> อ่า รักษาความสะอาดให้ลูกค้า เออ เออ ฉีดไม่เก่งใจแอลกอฮอล์
เสร็จแล้วเรียบร้อย
พร้อมนั่งใช่ไหม
ไม่พร้อมก็นั่งแล้วปะ ทุกคนถ้าเราบอกว่าที่นี่คือวิวของร้านก๋วยเตี๋ยวจะเชื่อเราปะดูดิ วิวดีมากนั่งกินก๋วยเตี๋ยวแล้วดูวิวแบบสามร้อยหกสิบองศาไม่ถึงปะแต่ก็เออแต่ก็ถึงอะเออหรือไม่ถึงหรือถึงตรงนั้นเป็นโซนให้สามารถนั่งห้อยขาได้ เราว่านะคิดว่าแบบนั้นแล้วก็โซนที่เรานั่งเหมือนจะเป็นโซนใหม่แต่เนี้ย นั่งห้อยขากินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ชมวิวธรรมชาติธรรมชาติที่ไม่ธรรมดา <laughs> ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วครับ นี่ก๋วยเตี๋ยวอันนี้เป็น น้ำตก แล้วก็อันนี้เป็นต้มยำของบอย ชามละห้าสิบบาท แต่ว่าเราได้วิวแบบ นี่ทุกคนดูนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกับวิวแบบแบบนี้อ่ะโคตรฟินมันดีมาก ตอนนี้เรากินก๋วยเตี๋ยวกันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปดูว่ามีร้านกาแฟอะไรให้นั่งเล่นอีกหรือเปล่า
ใช่ครับ
แต่ถ้าไม่มีก็ น่าจะลงไปข้างล่างแล้วแหละ เพราะตอนนี้ก็เริ่มสายแล้ว เดี๋ยวมันจะ
เที่ยงกว่ากว่า
อืมเดี๋ยวมันจะร้อน
จะบ่ายแล้ว
ทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ดูวิวห้องน้ำ นี่คือวิวห้องน้ำเว้ย เทควิวเวอร์ เทควิวโคตรโคตร นี่ครับทุกคน ตรงนี้ก็คือถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบถ้าทุกคนมาสกาดอะอยากให้แวะถ่ายรูปตรงนี้มากๆ เพราะว่ามันจะ เนี่ยมันจะได้ feel แบบว่าหมู่บ้านญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยที่จะแบบเป็นทางขึ้นไปแล้วก็มีหมู่บ้านเรียงกันตุ๊ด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 เป็นหลังเป็นหลัง เดี๋ยวเราจะลองไปถ่ายรูปมาให้ดูกันว่าถ้าถ่ายออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เออ